สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LifeinIsan ช่องข่าวบ่าวป้อมวันนี้เป็นวันที่ 16 กันยา 2564 บ่าวป้อมก็มีข่าวมาแสดงความยินดีด้วยกับผู้ที่ถูกรางวัลในงวดวันที่ 16 นี้ ข่าวแรกก็เป็นข่าวดวงดีของคู่รักดวงเฮงถูกรางวัลที่ 1 จับมือรวย 12 ล้าน เชื่อดวงสมพงษ์ตั้งแต่คบกันถูกหวยบ่อย จากข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นที่ สถานีตำรวจภูธรบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนางสาวพิมชนกอายุ 31 ปีกับนางสาวสุภัตราอายุ 36 ปีได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจอำเภอบ้านบึงลงบันทึกประจำวันกับพันตำรวจโทสลันพงษ์ อังคณาวินสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านบึงโดยทั้งคู่แจ้งว่าถูกรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 คนละ 1 ฉบับ ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนางพิมชนกและนางสาวสุภัทรานะครับนางสาวทั้งคู่นะครับ บ่าวป้อมอ่านผิดขออภัยนะครับโดยทั้งคู่ได้เปิดเผยว่าได้คบหาเป็นแฟนกันโดยมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายอาหารในห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาบ้านบึง เมื่อเช้าได้แวะที่แผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล บริเวณแยกหนองชากโดยบอกกับเจ้าของแผงว่ามีเลข 935 หรือไม่เจ้าของแผงบอกมีเหลือ2ใบนางสาวพิมชนกจึงบอกว่างั้นเอา2ใบจากเดิมที่ตั้งใจจะซื้อเพียงใบเดียว ภายหลังได้แบ่งให้กับแฟน1ใบจากนั้นเดินทางมาเปิดร้านขายอาหารตามปกติ และในระหว่างที่ ทำงานครับก่อนที่จะ ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนางสาวพิมชนกเปิดเผยว่าตนเองรู้สึกมือลอยจนทำให้มีดบาดที่ นิ้วเลือดไหลออกจำนวนมากจนเพื่อนที่อยู่ภายในศูนย์อาหารบอกว่าถือเป็นการฟาดเคราะห์เดี๋ยวจะได้รับโชคใหญ่ จนกระทั่งเมื่อเวลาประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะครับ ปรากฏว่าตนเองได้ยินเพียงเลข3ตัวสุดท้ายส่วน3ตัวหน้าฟังไม่ชัดจึงได้ถามเพื่อนเพื่อนบอกว่า 070935 จึงนำออกมาตรวจก็ตื่นเต้นดีใจเพราะถูกรางวัลที่1นะครับ ส่วนนางสาวสุภัทราได้กล่าวว่าตนเองได้ไหว้พระทุกวันพระและไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางทำงานก่อนทำงานหน้านี้ ออกรางวัลก็ได้บนบานศาลกล่าวว่าขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองไม่ได้หวังจะถูกรางวัลใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นขอให้ทำมาค้าขายดีหลังจากนั้นก็ได้นำเอาของไปเซ่นไหว้ศาลเจ้าที่ ส่วนเรื่องเงินรางวัลก็จะเก็บไว้เป็นทุนซื้อบ้านพักอาศัยและส่วนงานก็ยังทำอยู่ต่อไป สำหรับตนกับแฟนคบหาดูใจกันมานาน2ปีแล้วรู้สึกดีใจมากที่มีโชคใหญ่ร่วมกันคงเป็นเพราะบุพเพสันนิวาสและดวงที่สมพงษ์กัน ตลอดเวลานะครับที่ผ่านมาก็คบหาดูใจก็มีเรื่องดีๆนะครับทั้งสองคนก็ถูกรางวัลบ่อยครั้งแต่เป็นเลขท้ายนะครับเลขท้าย2ตัว3ตัวมาตลอดจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับกลับกลายเป็นผู้โชคดีนะครับถูกรางวัลที่1นะครับสุดท้ายทั้งสองคนก็แบ่ง สลากกันคนละใบนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอันนี้เขาว่ารัก นะครับทำให้ถูกรางวัลใหญ่นะครับด้วยดวงสมพงษ์นะครับบ่าวป้อมก็ยินดีด้วย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด่นต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในทีนี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ